สวัสดีค่ะ ชาว TTB วันนี้กลับมาทักทายกันอีกครั้งวันที่ 20 มีนาคมทุกคน เมื่อวานแอดมินก็ทำคลิป พูดถึงคุณหนูเบส พูดถึงพี่ตงตงไปนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ได้มาคุยกันเนาะหลังจากที่แบบว่าไม่ได้ทำคลิปเนาะมาเป็นอาทิตย์เมื่อวานก็ทำอีกหนึ่งคลิป วันนี้ก็มาคุยกันอีกครั้ง เมื่อวานเนี่ยแอดมินนะคะ แจ้งข่าวพลาดมาก คือเมื่อวานทำคลิปแล้วบอกว่าพี่ตงตงน่ะเหมือนจะมีงานคนหล่อขอทำดีอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ปรากฏว่าคือดูวันผิดทุกคนก็คือจำวันผิด วันนี้วันที่ 20 พี่ตงตงมีงานวันพรุ่งนี้ค่ะทุกคนวันที่ 21 ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็เป็นงานนั่นแหละ คนหล่อขอทำดี คนหล่อขอขายเสื้อนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นกลุ่มเพราะว่าก็จะมีหนุ่มๆอยู่แบบ เกือบ 20 คนไหม แต่ว่าพี่ตงตงถ้าใครจะไปให้กำลังใจพี่ตงตงนะคะ ก็ให้ไปที่ประมาณเวลา บ่าย 3:30 จนถึง 4 โมงก็จะเป็นกรุ๊ปของพี่ตงตงอยู่ที่กรุ๊ป1นะคะ ของพี่ตงตงก็จะมีแบบนั่นแหละ 5 หนุ่มจากช่องวันนะคะ มีพี่ตรง มีไบรท์มีพี่พรีฟิล์มอ้อย มี ตรีแล้วก็มีหมอเหน่งนะคะ ทุกคนก็5หนุ่ม เพราะฉะนั้นใครอยู่ใกล้อย่าลืมไปให้กำลังใจพี่ตงตงกันนะคะ รับรองงานนี้เนาะแบบว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีก มีหนุ่มๆหล่อๆมาขอทำดีมาขายเสื้อให้พวกเรา เยอะมากไม่ใช่มีแต่พี่ตงตงนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณเอมมี่นะคะ คุณเอมมี่ก็เป็นเจ้าของช่องเอมมี่ เอ็กซนใช่ไหมโอ้ย <laughs> ไม่รู้เอ่ยชื่อถูกหรือเปล่านะคะทุกคนก็คุณเอมมี่ก็เป็นเจ้าของช่อง YouTube ที่แอดมินหยิบ คลิปของคุณเอมมี่มาเป็น insert ตอนที่แอดมินพูดถึงประเด็นในงานเดินแบบ เฟนดิของเบลล่ากับมิวนิษฐาทุกคนที่แอดหยิบมาเป็น insert พูดถึงว่ามีใครกันซีนใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแอดก็พูดถึงคลิปของคุณเอมมี่ ก็เห็นคุณเอมมี่มาคอมเมนต์บอกว่างานพี่ตงตงน่ะ เป็นงานวันที่ 21 ก็นึกได้ดูผิด ไม่เชิงดูผิดหรอกจำวันผิดทุกคนอ่ะประมาณนั้นขอบคุณคุณเอมมี่นะคะ ที่ครั้งหนึ่งก็หยิบจับคลิปจากช่องของคุณเอมมี่มาเป็น insert ในช่องของแอดมินนะคะ ขอบคุณมากๆ ก็ทุกคน เมื่อวานนี้ก็มีการพูดถึงประเด็นที่น้องเบสนะคะ เหมือน repost ใน IG Story เนาะประมาณว่าแบบ support ที่พี่ก้อยนะคะ ก้อยนิกกี้เนี่ยเขาก็พูดประมาณว่าแบบ คือแบบ อยากให้แฟนเกรงใจเนาะมีแฟนก็อยากให้แฟนเกรงใจน้องเบสก็เห็นด้วยแอดก็พูดถึงประเด็นนี้นะคะ ส่วนวันนี้ทำไมทำคลิป ก็เพราะว่า อยากจะชวนทุกคนมาพิมพ์ให้กำลังใจคุณหนูเบสนะคะ วันนี้คุณหนูเบสนะคะ ออกกองครั้งแรกเนาะ ออกกองครั้งแรกเลยนะคะสำหรับ รักคุณเท่าช้าง ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้น้องเบส ไลฟ์ใน TikTok ก็เหมือนขายเสื้อนะคะ ขายเสื้อแล้วก็มีขายลิปด้วยน้องก็มีพูดสนุกๆนะคะ ว่าประมาณว่าแบบทุกคนที่แบบเป็นนักแสดงนะเขาก็เหมือนได้บทมาแล้วนะมีคุณหนูเบสไม่ได้บทอยู่คนเดียว จนเขาแบบว่าต้องส่งเป็นไฟล์บทมาให้นะคะ ทั้งๆที่แบบว่าจะถ่ายแล้วอะไรประมาณนี้ ซึ่งวันนี้คุณหนูเบสก็ไปออกกองก็มีแบบแม่ๆตงตงเบส ทีมรักคุณหนูเบส โอ้ยพูดพันกันไปหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวขอพูดช้าๆก่อนนะ ก็เนี่ยทุกคนใน IG น้องก็โพสแล้วแหละ ก็มีฟู้ดทักไปให้กำลังใจถึงกองเลยนะคะสำหรับรักคุณเท่าช้าง น้องเบสก็บอกว่าละครอ่ะรักคุณเท่าช้าง แต่เบสอ่ะรัก ทุกคน เท่าโลกนะคะ ถ่ายละครวันแรกขอบคุณนะคะ แล้วก็แฮชแท็ก VVIP Best คำสิงรถน่ารักขนมอร่อยทุกอย่างเลย และขอบคุณแม่ๆด้วยนะคะสำหรับช่อเงินวันนี้ ขอบคุณกำลังใจนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้มาส่งใจมาส่งตัวแทน เดี๋ยวเราคุยกันในบ้านนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเมาส์มอยแล้วก็ @best คำสิงแฟมิลี่ถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ ก็เดี๋ยวก็เหมือนกับเข้าไปใน IG ของเบสคำสิง จุดจดดอทดอท จุด Family แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีแบบ QR code ให้เข้าไปอีกแอปหนึ่งนะคะ เข้าไปเป็นกลุ่มในบ้านที่แบบว่าคนรักเบสเขาเข้าไปเมาส์มอยกัน ถ้าใครอยากจะเป็นส่วนหนึ่งก็เข้าไปนะคะ ส่วนแอดมินขอเป็นอีกคนที่ใช้ช่องทางที่แอดมีอยู่นะคะ ในช่อง YouTube ของแอดเนี่ย ก็ กระจายงานของคุณหนูเบสออกไปให้คนได้เห็นกันนะคะ ว่าเนี่ยน้องเริ่มจะถ่ายทำแล้วนะ เคมีนี้เคมีใหม่นะคะ น้องเพิร์ล เบสเพิร์ลอายุก็ใกล้เคียงไล่เลี่ยกัน ก็มาดูว่า ละครน้ำดีรักคุณเท่าช้างเนี่ยเป็นละครแนวอนุรักษ์นะคะ คือ ตอนที่แบบว่าช่อง7ทำเนี่ย เหมือนกับว่า ช่วงที่เป็นที่เขารำลึกถึงคุณสืบนะคะเสถียรนะคะเขาก็เหมือนเอาละครเรื่องนี้นะมาฉาย มาแนะนำให้คนดูนะคะ ให้แบบสำนึกรัก ธรรมชาติช่วยกันแบบปกป้องผืนป่า ปกป้องธรรมชาติอะไรประมาณนี้ก็มาให้กำลังใจคุณหนูเบสกันนะคะว่าทำงานวันแรกเนี่ยจะเป็นยังไง น่ารักน่าชังขนาดไหน ความสดใสก็เต็มเลยค่ะทุกคน วันนี้ทำคลิปนะคะ ก็อัปเดตแค่นี้นะทุกคนคือไม่ได้มีอะไร มากมาย ถ้าใครที่แบบว่า อยู่ในกลุ่มบ้านเบสหรือว่าเล่น IG หรือแม้กระทั่งเล่น ทำไมชอบเวลาจะพูดแล้วก็ลืม เล่น Twitter นะ Twitter ก็เป็นแฮชแท็กตงตงเบสอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนเข้ามาอัปเดตนี่ดูสักก่อนแต่ว่า ภาพ fitting ยังไม่ออกมานะทุกคนคือ fitting พระนางยังไม่ออกมานี่แอดก็อยากรอดูเหมือนกันว่าแบบเคมีจะขนาดไหน ส่วนตำผีบอกนะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะ on air น้องเบสก็ยังให้คำตอบไม่ได้นะคะ วันนี้ขอตอบคำถามอีกหนึ่งคำถามนะเมื่อวานเนี่ยทำคลิปลงไปแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งมาคอมเมนต์ประมาณว่าแบบ ก็ต่างคนต่างก็กลัวว่าแบบเอ้ยคือคนที่เขารักเบสตรงๆน่ะเขาก็จะอินอยากให้เบสกับตงตงคู่กันตลอดไปหลายคนเขาก็คอยจับตากลัวแต่ว่าน้องจะมีปัญหากันก็มีคอมเมนต์ประมาณว่าแบบน้องมีปัญหากันหรือเปล่าทำไมเหมือนน้องซ่อนโพสต์ซ่อนรูปไปหลายรูป ไปหลายรูปเลยอะไรประมาณนี้คือทุกคนจะบอกว่า แอดก็ไม่อยากพูดอะไรอ่ะแอดอยากจะบอกแค่ว่า รักน้องก็ตามน้องนะคะทุกคน อย่าไปโฟกัสอะไรมากมายเลยค่ะทุกคนความรักก็คือความรัก เลิกได้ก็รักใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเบสกับตรงเบสกับตงตงอ่ะทุกคนแต่ถ้ามีอะไรมันมีอะไรจริงๆน่ะเชื่อว่าน้องก็คงจะเป็นเหมือนคู่ของก้อยกับนิกกี้แหละเดี๋ยวเขาก็บอกเองแต่น้องก็บอกในไลฟ์นะคะว่าเพราะว่าแบบอย่างเมื่อวานเนี่ยน้องไลฟ์ TikTok ใช่ไหมแบบคนก็เข้าไปพิมพ์ถามหาตลอดเลยพี่ตงตงอยู่ไหนพี่ตงตงอยู่ไหนเอาเป็นว่า น้องก็บอกประมาณคร่าวๆว่าน้องยัง follow IG กันอยู่นั่นคือน้องยังรักกันอยู่อะค่ะทุกคนก็ไม่ต้องไปกดดันไปอะไรกันมากมายเนาะก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะคอมเมนต์แบบกับแอดมินนะคะประมาณว่าแบบ แอดมินน่ะจะไปรู้อะไรก็แอดมินอยู่เมืองนอก หาข่าวก็หาข่าวได้ตามที่แบบหน้าข่าวอะไรอย่างเงี้ยแอดก็อยากจะฝากบอกนะคะว่า คนที่อยู่เมืองไทยก็ไม่ได้อยู่ใต้เตียงดารานะคะคนที่อยู่เมืองไทย ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ใกล้ชิดดารามากกว่าคนอยู่เมืองนอก คนอยู่เมืองนอกอาจจะรู้อะไรดีมากกว่าคนอยู่เมืองไทยก็ได้เพราะว่าการที่เราจะรู้เรื่องเรื่องนึงมันอยู่ที่ connection อยู่ที่ไหนถ้ามี connection ดีมีคนที่รู้จักอยู่ในวงการนั้นๆเราก็สามารถที่จะรู้เรื่องนั้นๆได้หมดแหละค่ะทุกคนมันไม่เกี่ยวกันหรอกว่าใครอยู่ที่ไหน จะบอกว่าแบบ บางทีคนอยู่เมืองนอกอ่ะรู้เรื่อง dark dark อ่ะของดารามากกว่าอยู่เมืองไทยด้วยซ้ำเพราะว่า นักแสดงและดาราหลายๆคนอ่ะทุกคนเวลาเขาอยู่เมืองไทยเขาก็อยู่ในกรอบนึกออกปะเขาก็อยู่ในกรอบ เขาก็แบบว่ามันมีกล้องมันมีคนตามมันมีอะไรเห็นเยอะเลยแต่เวลาเขามาเที่ยวต่างประเทศแต่เขาเป็นตัวของตัวเองจะตาย ไม่อยากจะเมา คือจะบอกว่าแบบ แอดทำช่อง YouTube เนี่ยเริ่มต้นมาจาก ความรักในหม่ามีแอปทักษอรแอปเป็นแฟนคลับหม่ามีมาตั้งนานแล้วจนหม่ามีแอปเนี่ยแต่งงานหายไปจนหม่ามีแอปเนี่ยกลับมาเล่นละครพอกลับมาเล่นละครก็แบบ หลงรักแบบเคมีแอปต่อมากก็เลยแบบเฮ้ยอยากจะทำคลิปขึ้นมาเพื่อสนองนี้ตัวเองอยากจะหาแบบเพื่อนคุยอะทุกคน พอทำไปทำมาอยู่ดีช่องมันก็มีคนที่แบบ ติดตามเยอะขึ้นแล้วก็ชอบอะไรเหมือนเราอะแล้วก็ เลยกลายมาเป็นแบบเราชอบคู่น้องเบสตรงๆเราก็เลยทำลงช่องด้วยก็มีคนมาชอบเหมือนเราอะไรประมาณนี้ทุกคน คือแอดทำช่องเนี่ยไม่ได้ทำช่องเพื่อมาแฉดาราที่ตัวเองรักนะ ต่อให้มีข่าวอะไรมาเข้าหูแอดแอดก็ไม่เอามาพูด ตราบใดที่ดาราเขาอ่ะไม่พูด แอดคือแอดจะหยิบจับมาพูดอย่างประเด็นที่เป็นดราม่าไม่ว่าจะเป็นแบบใหม่ดาวิกากับเบลล่าหรือว่า นิกกี้ก้อยอะไรเงี้ยคือข่าวใหญ่เขาตีแล้วอ่ะ ข่าวใหญ่เขาลงข่าวกันไปหมดแล้วแอดก็แบบหยิบจับมาคุย ในส่วนที่แอดสนใจในส่วนที่แอดคิดว่าแบบฉันก็น่าจะแบบใส่ความคิดเห็นส่วนตัวฉันลงไปได้ก็เอามาพูดถึงแต่แอดไม่ใช่ช่องที่แบบมานั่งเปิดประเด็นน่ะทุกคนแบบ มีคนมาเมาให้ฟังว่าเฮ้ยคนนี้เลิกกันแล้วนะแกแอดก็ไม่ทำคลิปไม่สนไม่ทำ เพราะว่าประเด็นของแอดคือแอดทำช่อง YouTube เพื่อที่จะ support ดาราที่แอดรัก ถ้าดาราที่แอดรักมีประเด็น อะไรที่แอดช่วย support เขาได้ออกมาแก้ต่างให้เขาได้ออกมาพูดได้เราก็ทำงานของเขาเราก็เอามาช่วย support มาช่วยแบบช่วยแชร์ช่วยดันเพราะเรารักของเราแอดไม่ได้ทำช่องมาเพื่อที่จะมาแฉดาราค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นแบบ การที่มาดูช่องแล้วบอกว่าโอ๊ยจะได้ยินอะไร จากแอดมินแบบวงในมากๆไม่บอกไม่พูดค่ะต่อให้รู้ก็ไม่พูดค่ะตราบใดที่เจ้าตัวดาราเขาไม่พูด หรือมีข่าวหลุดออกไปตามช่องใหญ่ๆแล้วจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นก็ต้องบอกว่าแบบ ตอนนี้นะทุกคนมันมีข่าว ดาราอีกแล้วใช่ไหมที่แบบดารารุ่นใหญ่อะ หย่ากันอ่ะ อันนี้จะเล่าให้ฟังนะนี่เล่าเฉยๆนะทุกคน สมัยที่แบบแอดยังอยู่เมืองไทยอ่ะกลุ่มเพื่อนของแอดน่ะ ก็คือเป็นช่างแต่งหน้าที่แบบเวลามีงานเดินแบบงานอะไรอย่างเงี้ยแฟชั่นโชว์เมื่อก่อนแบบ บางกอกแฟชั่นวีคอะไรเงี้ยเขาก็จะจัดอยู่เซ็นทรัลชิดลมอะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือแอดจะมีพวกกลุ่มเพื่อนอยู่ในอย่างเงี้ยนึกออกมา เพราะฉะนั้นจะเล่าให้ฟังว่าอันไม่ใช่คู่ที่เขาชี้เป้าไปว่าเลิกกัน สามีมีกิ๊กเด็ก ภรรยาจับได้แล้วก็บ้านแตกหรือว่าหย่ากันคนละคนเลยนะคะคนละคนเลยจะเล่าให้ฟังว่า ทุกวันนี้นะครอบครัวเนี้ยก็แบบว่า สามีเขาก็รักภรรยาเขามากคือครอบครัวเขาอบอุ่นมากแต่คุณรู้ไว้เมื่อก่อนเนี่ยเขาไปเที่ยวไล่เที่ยวคือเพื่อนของแอดแบบ มาจีบมานี่มานั่นโอ้ย คือแบบเราเห็นแบบนี้มาเยอะอะแต่ฉากหนึ่งน่ะเขาก็รักเมียเขานะ แต่เขาก็นั่นแหละการที่ดารามีบ้านเล็กบ้านน้อยหน่อยแอด คือแบบ เห็นมาเยอะเพราะสมัยก่อนเพื่อนเราอะมีแต่สวยๆทั้งนั้นน่ะ คือโดนจีบกันเยอะมากแล้วก็แบบ ดาราอีกคน นี้ก็หล่อ เป็นหนุ่มหล่อเลยแต่ว่าตอนนี้เขาหย่ากับสามีเขาเขาหย่ากับภรรยาเขาไปแล้วนะแต่สมัยที่เขายังแต่งอยู่กับภรรยาเขาก็มาตามจีบเพื่อนเราเหมือนกันไม่มีใครมาจีบแอดหรอกแอดไม่สวยอันที่เห็นหน้าตาเหมือนจะดีอยู่ในการทำคลิปนี่คือใช้ฟิลเตอร์ช่วยค่ะทุกคนหน้าสดดูไม่ได้หรอก ก็แบบ คือมันมีเยอะมากนะขนาดแบบ ก็ไม่พูดไปดีกว่าเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวมันจะไปโยงเอาเป็นว่า คนที่มาพิมพ์ว่าแอดอยู่เมืองนอกแอดไม่รู้อะไรหรอก ต่อให้รู้ก็ไม่พูด เพราะว่า แอดทำคลิปเพื่อที่จะสนับสนุนดาราที่แอดชอบไม่ได้ทำช่อง ขึ้นมาเพื่อที่จะแฉ เพราะฉะนั้นไม่พูดค่ะ ไม่พูด ถ้าจะให้พูดก็จะบอกว่า ตอนที่แอดมา อยู่สวิตเซอร์แลนด์ใหม่ๆนะทุกคนจะมีดาราหนุ่มที่แบบว่าหนุ่มมากหนุ่มหล่อใครก็กรี๊ดสมัยนั้นเขาจะมาสวิตบ่อยมากเขามีแฟนอยู่ที่เมืองไทยนะ เขามีแฟนอยู่ที่เมืองไทยเขาก็เปิดตัวว่าคบแบบเขาก็คบดาราสาวสวยเลยสมัยนั้นนะคะแบบดังกันทั้งคู่ แต่เขาชอบบินมาที่สวิตเซอร์แลนด์เพราะว่าเขาก็มีกิ๊กอยู่ที่สวิต อะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็แบบ นักร้องบางคนอย่างเงี้ยมาเดินสายแถวยุโรปแถวสวิตอย่างเงี้ย เขาก็มีลูกมีเมียแต่พอเขามาอยู่ที่นี่เขาก็จะมีแบบ มีผู้ดูแลเป็นคนที่นี่อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเยอะแยะมากมายคนหลายคนบอกอุ้ยอยู่เมืองนอกจะไปรู้อะไรอยู่เมืองนอกนี่แหละเห็นเยอะเพราะว่าเวลาเขามาเมืองนอกเราก็เป็นตัวของตัวเองค่ะคุณจริง โอเคดีกว่าค่ะไม่พูดไปมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะหลุดเนาะเอาแค่นี้แล้วกันเพราะฉะนั้นก็คลิปนี้อยากจะบอกว่า ให้กำลังใจคุณหนูเบสนะคะสู้ๆค่ะอยากเห็นคุณหนูเบสเติบโตในวงการบันเทิงแบบว่าเป็นนางเอกช่วงนี้น้องก็อาจจะเล่นละครให้ช่องวันเป็นนางเอกแบบว่าละครหลังข่าวอยู่แต่ขอให้เรตติ้งปังๆแล้วก็เริ่มขยับขึ้นไปเป็น ตัวแบบว่าหลักๆนะคะทุกคนเพราะว่าคิดว่าน้องก็ต้องแบบ น้องก็ต้องแบบ ทำงานหลายแบบอ่ะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยน้องไลฟ์สดนะคะว่าสิ่งที่อยู่ในหัวของน้องอ่ะตอนนี้ มีแต่คิดว่าทำอย่างไรจะหาเงินให้ได้ ยอดตามที่น้องแบบ plan ไว้ ดูสิคะทุกคนในหัวน้องมีแต่อนาคตมีแต่ทำเพื่อครอบครัวเพราะฉะนั้นเรา support น้องดีกว่าส่วนเรื่องการวางตัวการให้เกียรติแฟนเหมือนที่แอดพูดคลิปที่แล้วนะคะว่าแบบ คุณหนูเวกก็ถือว่าให้เกียรติแฟนมากๆคอนเทนต์แบบที่เป็นแนวแฟนดีน้องก็ไม่ทำแล้วทุกวันนี้นะคะ เอานี้พูดกันแบบตรงๆนะยอดวิวในช่องคำสิงแฟมิลี่ก็แบบตกลงเยอะเลยพอน้องไม่ทำแบบ ไม่ทำคอนเทนต์ประมาณแบบแฟนเดย์แล้วอะแต่น้องก็ หาทำอย่างอื่นเห็นไหมคะทุกคนน้องก็ขายของแล้วตอนนี้ก็เหมือนน้องแบบว่าน่าจะแบบเต็มที่กับงานแสดง ส่วนคำสิงแฟมิลี่ก็อาจจะเป็นแบบเป็นพ่อบาสเป็นน้องโบสอะไรอย่างเงี้ยมาแบบ มาช่วยกันสานต่อไปพวกเราก็ให้กำลังใจครอบครัวนี้นะคะรักน้องเบสนะแอดบอกไว้เลยว่าแบบ support น้องไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะทุกคน เป็นคนที่ชอบผู้หญิงด้วยกันแล้วก็ชอบผู้หญิงเก่งค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อ้วนเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย